เดินเข้ามาทางไหนพี่
นี่เข้ามาตรงเนี้ยมา
แล้วก็มีกล้องเปิดดูเห็นหมด
เราเห็นตรงนั้นประมาณสักกี่โมงอะพี่
7 โมง
ประมาณ7 โมง
ครับ
เห็นแล้วรู้สึกเป็นยังไงตกใจไหม
ตกใจอยู่ครับ
ตกใจอยู่แล้วทำไงเราถึงรู้ว่ามีรอยช้างเข้ามา
ดูกล้อง
ดูกล้องวงจรปิด
ครับ
มากี่ตัวพี่
ตัวเดียวครับ
ตอนนั้นประมาณสักกี่โมงในกล้อง
ตีหนึ่งครึ่ง
ประมาณตีหนึ่งครึ่ง ตอนนั้นเราก็ไม่รู้สึกละเราหลับ ยังกลัวไหมฮะ กลัวไหม
เริ่มจะชินแล้ว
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 มาตัวเดียวนะ
ครับมาตัวเดียว
กำลังว่าจะไปหาช่างมาซ่อมอยู่ น่าจะตีตรงนี้คิดว่าจะเข้าตรงนี้อ่ะ
เข้าตรงนั้นแหละ
น่าจะเข้าตรงเนี้ยตรงนั้นมันแคบ
เรื่องตาที่
ข้างบ้านก็ใหญ่คนนั่นน่ะ พอสว่างแล้วเดินอ้อมดูต้องไปเห็นว่าโดนฝั่ง ไอ้มดก็ไม่กล้ามองว่ารู้
เกือบเที่ยงคืนใช่ไหม
ที่เข้ามา
ยืนมองทางหน้าต่าง
ยืนมองอยู่ตรงนี้
แล้วเห็นเลย
เห็นเลยยืนอยู่ตรงนี้
ช้างมายืนอยู่ตรงนี้
ยืนช้างยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วเขาไปทำอะไร
เขาก็น่าจะอ้อมไปแล้วไปตีหลังคาที่เก็บของ
ไอ้ตรงนั้นมันเป็นโรงเก็บอะไรอะฮะ
มีของสารพัดอย่างค่ะมีข้าวมีพวก เครื่องสายไฟอะไรพวกนี้ค่ะ
เจอไหมเมื่อ เจอตัวเลย
เจอตัวเลยค่ะ
กลัวไหม
กลัวสิคะ ไม่กล้าออกมามองเลยอ่ะอยู่ในบ้านอักอยู่ในบ้านนะคะ
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าช้างไปอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ว่าช้างมันไปไหนแต่ตอนกลับเขาเอากลับทางนี้ ไม่กล้าเปิดไม่อวยตัวก็ชนบ้านในมดพอดีเลยอีช่องที่เขาไปตีฝั่งนู้น
โอ้โหตัวนี้
ที่โลดลูกมาถอดมา
ดึงยอดแล้วก็แป๊บน้ำเขาแตก
รั้วกั้นไว้อยู่นู่นกับเสาหักไปสองต้น นะครับ
เห็นเลย
เห็นเลยครับ
เห็นแล้วพูดว่ายังไง
ก็บอกตามาทำไม
อ่า
ตามาทำไม
ครับ
โอ้เขาก็มอง ซ้ายมองขวา เอา ก็กลัวเนาะเดินวนไปวนมา
อืม
คิดว่า มายืนนี่
อ่า
ยืนอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะมอง โอ้ผมกลัวเลยผมยกมือขึ้นว่า
กลัวเลยเหรอตอนนั้น
หัวดิกลัว
ตัวใหญ่มากไหมตา
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
สูง ว่า10 ล้อนี่สงสัยท่วมแน่นอนเลยตรงนี้
อ่า แล้วบอกกับเขาว่ายังไงอะตา
ตากลับไปเถอะเราลูกหลานกลัวว่ะ
อ๋อ
ก็บอกตากลับไปเถอะยกมือขึ้นว่าไปมัน
อืมเขาก็ไปเลย
ยังไม่ไปวนไปวนมาจะกินข้าวเปลือกให้ได้
อ๋อ
สักพักมันก็มีคนส่องไฟมาเขาก็เลยเดิน
เลยไป
เลยไป ไม่ได้ทำอะไรมั้งโอ้โหไม่กล้าลงบ้านเช้ามืดอยู่